สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน ผมมากราบไหว้หอพระเก้าเกจิอาจารย์นะครับ ซึ่งอยู่ที่ระนองแห่งนี้นะครับเขาบอกว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำเมืองระนองที่ชาวระนองนับถือนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆถ้ามาระนองมากราบไหว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านนะครับนี่ผมจะพาท่านขึ้นไปชม เก้าเกจิอาจารย์เลยครับ เป็นที่นับถือมากนะครับอยู่ใกล้ๆพระราชวัง รัตนรังสรรค์ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดู นี่ บริเวณนี้เป็นที่สูงนิดหนึ่ง แล้วก็มีต้นไม้เยอะจริงๆนะครับ นะผมจะพาท่านขึ้นไปชม มีองค์ไหนบ้างไหนดู นี่นะครับ องค์แรกนะครับหลวงพ่อจันทร์ พระ อะไรนะครับ ครูวุฒิชัยคุณ พระครูอุดมคณาจารย์ หลวงปู่ทวดนี่เรา พกไว้เดินทางปลอดภัย หลวงพ่อเบี้ยว นะครับแล้วก็ หลวง พ่อ ติ้วสุวรรณโน นี่ครับ แล้วก็อันนี้ พระครูสุทธิบุญ ยาคม ครับ กาวเกจิอาจารย์ โอ้ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า สุดยอดเลยครับเราได้ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เพื่อนๆมาระนองอย่าลืมนะครับมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ โชคดีมีชัยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้ามาต้องมากราบไหว้ให้ได้เลย แล้วดูบริเวณนอกๆรอบๆนี่เห็นไหมครับท่านดู ร่มรื่น ทีเดียวเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านชมบริเวณรอบๆนะครับ เกจิอาจารย์ทั้ง 5 เป็นที่นับถือของชาวระนอง นี่ตรงนั้นก็คือพระราชวังรัตนรังสรรค์ ซึ่งตอนเย็นๆก็จะมี ชาวบ้านประชาชนมาออกกำลังกายกัน มาพักผ่อนนั่งสังสรรค์กันนะครับ เห็นไหมครับสวยเลยครับ นี่คือจังหวัดระนองนะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ ก่อน ลาจากที่นี่ก็ให้ท่านได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 5 องค์เลยนะครับ สวัสดีครับ